ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2023-24 ตอนนี้เท่ากับว่าได้บทสรุปในรอบแบ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยบางส่วนแล้วนะครับ เหลือโปรแกรมคืนนี้อีกหนึ่งคืนก็จะสมบูรณ์ 100% ว่า 16 ทีมที่ได้ไปต่อในรอบน็อกเอาท์นั้นมีหน้าตาเป็นแบบไหน ส่วนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การนำของเอริกเทนฮากอย่างที่ทราบว่าได้คำตอบกันแล้วเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตามเวลาบ้านเรา กับเกมสุดท้ายที่ได้ลงเล่นในบ้านรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งก่อนเกมเชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดงเองก็ทำใจรับสภาพเอาไว้ล่วงหน้าเกินกว่า 70-80% แล้วล่ะครับว่าที่มาไม่ได้ไปต่อในรอบน็อกเอาท์โดยที่มันก็ไม่สามารถกล่าวโทษใครได้นอกจากตัวพวกเขาเองที่ 5 เกมก่อนหน้าจะเดินทางมาถึงนัดสุดท้ายได้เล่นกันไม่ละเอียดขาดความรอบคอบและมีทั้งข้อผิดพลาดส่วนบุคคลใหญ่ๆเกิดขึ้นจนทำให้ต้องมาเล่นนัดสุดท้ายโดยที่ไม่ได้แม้จะเป็นฝ่ายที่กุมชะตาเอาไว้ในมือตนเองด้วยซ้ำเงื่อนไขคือการต้องชนะเสือใต้แล้วก็ไปภาวนาให้เกมอีกคู่ระหว่าง FC โกเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายนั้นเสมอกันเท่านั้นย้ำว่าอีกคู่ต้องเสมอกันเท่านั้นมีผลแพ้ชนะไม่ได้เด็ดขาดยูไนเต็ดถึงจะได้เข้ารอบต่อไปแม้ก่อนเกมเมื่อคืนเอริกเทนฮากจะประกาศชัดเจนว่าเขาต้องการให้ทีมสู้เพื่ออยู่บนเส้นทางสาย UCL ต่อไปแต่เขาเองก็ตระหนักดีว่าของแบบนี้มันไม่ง่ายแค่เพียงมีความมุ่งมั่นตั้งใจและจะคว้ามาของได้อย่างแรกที่เอริกเทนฮากพูดก็คือเขาโฟกัสเพียงเกมของทีมตนเองที่จะต้องเก็บผลลัพธ์ที่ถูกต้องนั่นคือการชนะส่วนเกมอีกคู่นั้นเขาจงใจที่จะไม่พูดถึงเพราะเขาเองก็รู้ว่าผลของเกมอีกคู่พวกเขากำหนดมาไม่ได้ส่วนเรื่องภายในองค์กรเอริกเทนฮากก็ยังย้ำตลอดเวลาว่าทีมของเขาไม่ได้แตกสลายเพราะเขาเองเห็นความทุ่มเทของผู้เล่นมาโดยตลอดที่ผ่านมาเอริกเทนฮากยกให้ว่ามันเป็นแค่เรื่องของการที่พวกเขาขาดความคงเส้นคงวาที่จะแสดงผลงานระดับสูงออกมาให้ต่อเนื่องจึงทำให้ต้องมาอยู่ในภาวะที่เป็นในปัจจุบันนี้โดยประโยคเด็ดของกุนซือชาวดัตช์ที่กล่าวไว้ก่อนเกมเมื่อคืนคือการบอกว่าผมเป็นโค้ชมานานและมันทำให้เรียนรู้ว่าท้องฟ้าไม่ได้สว่างเพราะพระอาทิตย์ตลอดเวลาซึ่งก็ไม่ต่างกับชีวิตทว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของฉากจบว่าเป็นแบบไหนต่างหากแปลความแบบง่ายที่สุดจากวลีนี้ของเอริกเทนฮากนั่นก็คือเขายังมีความเชื่อมั่นว่าตำแหน่งงานของเขาในโรงละครแห่งความฝันจะไม่สั่นคลอนเพียงเพราะเรื่องราวระหว่างเส้นทางไปสู่จุดหมายที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบต้องบอกว่าก่อนเกมจะเริ่มขึ้นผู้เล่นบาเยิร์นมิวนิกไปจนถึงโทมัสทูเคิลกุนซือของพวกเขาก็ยกย่องความเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันแทบทั้งนั้นนะครับอาทิเช่นจามามูเซล่าที่ระบุว่าโอลด์แทฟฟอร์ดคือสถานีลูกหนังที่เด็กๆมากมายล้วนใฝ่ฝันถึงเสมอเช่นเดียวกับคิงส์ลีย์โกมันซึ่งชื่นชมว่าแม้ปีศาจแดงจะเก็บผลลัพธ์ที่ถูกต้องไม่ได้ดีมากทว่าในรายละเอียดการเล่นแต่ละเกมในรายการยุโรปทั้ง 5 นัดที่ผ่านมามันสะท้อนว่านี่คือทีมประเภทเสือที่ยังไม่สิ้นลายเพราะเล่นฟุตบอลที่ดีออกมาได้ตลอดในวันที่ทุกอย่างลงตัวส่วนโทมัสทูเคิลจากประสบการณ์ที่ตัวเขาเองก็เคยทำทีมเจอกับปีศาจแดงมาแล้วเมื่อครั้งมาทำงานในอังกฤษก็เลยจะเชื่อในมุมที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกลับมาได้เสมอเพราะศักดิ์ศรีของความเป็นทีมศักดินาใหญ่ทีมหนึ่งของประเทศซึ่งก็จะเห็นกันนะครับว่าแม้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตกต่ำมายาวนานเป็นทศวรรษนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือไปแต่ภาพฝันของความยิ่งใหญ่ซึ่งสโมสรแห่งนี้เคยขีดเขียนเอาไว้ในหัวใจของผู้คนที่โตมาร่วมยุคสมัยรุ่งเรืองของพวกเขานั้นยังคงชัดเจนในความรู้สึกและความทรงจำเสมอจะติดก็เพียงแค่การที่พวกเขาย่ำอยู่กับที่มานานเกินไปเพราะการมีเจ้าของทีมไม่ได้ใส่ใจ ส่งให้พวกเขาเหมือนติดอยู่ในหล่มโคลนตมมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งนั่นคือวิบากกรรมที่แฟนบอลปีศาจแดงในยุคปัจจุบันกำลังเผชิญหน้ากันอยู่ ก่อนเกม 1 ชั่วโมงและ 11 ตัวจริงของฝั่งปีศาจแดงมีการเปลี่ยนแปลงจากเกมนัดล่าสุด 2 ตำแหน่ง หนึ่งในนั้นคือการคัมแบ็กตัวจริงของราฟาเอลวาราน ลงมายืนจับคู่เซนเตอร์กับแฮร์รี่แม็กไกวร์โดยเอาลุคชอยืนฟูลแบ็กฝั่งซ้ายและดาโลฝั่งขวา พร้อมอังเดลนาน่าเป็นผู้รักษาประตู แดนกลางก็ยังคงเน้นชุดเดิมอย่างบรูโน่เฟรนันเดส สกอตแม็กทูมิเนและโซเฟียนอัมราบัตส่วนแดนหน้ามีการปรับตำแหน่งตัวเป้าเอามาเซียลที่สตาร์ตตัวจริงจากเกมนัดล่าสุดออกไป แล้วให้ลาสมุทฮอยลุนกลับมาสตาร์ทแทน ที่เหลือซ้ายและขวาคือการนาโชกับอันโตนี่ตามลำดับ โดยที่เกมนี้ไม่มีชื่อของมาเซียลและแรดฟอร์ดในมานั่งสำรองทั้งคู่ เอริกเทนฮากเลือกจะหนีบเอาโจฮูกิลกองหน้าจากทีมเยาวชนมา standby ในตำแหน่งกองหน้า ในส่วนการกลับมาของวารานนั้นเทนฮากอธิบายว่า เมื่อดูจากทีมที่มีและความสำคัญความเข้มข้นของเกมที่จะลงเล่นนั้น มันไม่มีข้อโต้แย้งใดเลยว่า ทีมต้องการกองหลังที่มีประสบการณ์สูงอย่างราฟาเอลวารานเป็นตัวบัญชาการเกมรับให้ทีม ส่วนกรณีการขาดหายไปของคู่หูหมากแรดเป็นเหตุผลของเรื่องการป่วยตามที่สื่อต่างประเทศรายงานกันมาครับ ในส่วนของเกมการแข่งขันตำแหน่งยืนของวารานเป็นตัวเซนเตอร์ในซ้ายซึ่งก็เป็นไปตามคาด เนื่องจากไม่มีเหตุผลอะไรที่เทนฮากจะต้องสลับเอาแม็กไกวมายืนฝั่งนี้เพราะโดยตำแหน่งแล้วแม็กไกวก็ทำผลงานได้ดีมาต่อเนื่องกับตำแหน่งเซนเตอร์ตัวขวา เกมของปีศาจแดงถือว่าเริ่มต้นได้ดี ซึ่งก็เป็นไปตามคอนเซปต์ที่พวกเขามักจะทำได้มาตลอดในแทบทุกเกมที่เล่นมา แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าการที่บาเยิร์นมิวนิกการันตีการเข้ารอบไปแล้วทำให้ลูกทีมของโทมัสทูเคิลไม่ได้มีความจำเป็นอะไรต้องมาเล่นเกมสู้ พวกเขาเพียงแค่เล่นไปตามจังหวะปกติเท่านั้น นั่นจึงเป็นหน้าที่ของลูกทีมเอริกเทนฮากที่จะต้องมีสมาธิตลอดเวลาและเล่นในเกมของพวกเขาให้ได้ดีที่สุด ช่วง 15-20 นาทีแรกของเกมผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดูจะหายไปกับเกมรับของบาเยิร์นมิวนิกก็คือลาร์มุสฮอยลุนที่ต้องเจอกับคู่เซนเตอร์ซึ่งมีจุดเด่นด้านกายภาพทั้งอุปาเมกาโนและคิมมินแจ โดยปัญหาของปีศาจแดงยังคงเป็นเรื่องเดิมๆคือการเข้าทำพื้นที่สุดท้ายซึ่งจังหวะหลายอย่างไม่คลิกดั่งใจ อีกทั้งช่วงนาที 37 ยังมาเจอข่าวร้ายเพราะแฮร์รี่แม็กไกวร์กล้ามเนื้อโคนขาหนีบมีปัญหาเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวทำให้เทนฮากต้องส่งจอห์นนี่อีแวนลงมาแทน ก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 0-0 ซึ่งช่วงจังหวะเดินออกจากสนามของแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ได้รับเสียงปรบมือให้กำลังใจจากแฟนบอลอย่างล้นหลาม มันมีหนึ่งประเด็นสำคัญที่ถูกพูดถึงกันในทวิตเตอร์ของแฟนบอลต่างประเทศ ซึ่งถ้าหยิบมาพูด มันก็เหมือนฉายหนังซ้ำเรื่องเดิมนั่นแหละครับ เพราะว่ากันด้วยเรื่องของการที่เอริกเทนฮากใช้ผู้เล่นไม่ตรงตำแหน่งและลำดับความสำคัญของความสามารถผู้เล่นมาใช้แบบผิดฝาผิดตัว พูดมาแบบนี้เชื่อว่าเพื่อนๆก็พอรู้แล้วใช่ไหมครับว่าหมายถึงตำแหน่งการเล่นที่ให้สกอตแม็กทูมิเน่ยืนสูงระหว่างลายเกมรับคู่แข่งกับระนาบแผงมิดฟิลด์ของตนเอง แล้วให้บรูโน่เฟร์นันเดส drop ต่ำลงมาเหมือนเป็นตัวเล่นเชื่อม ซึ่งต้องรับบทบาทหน้าที่เพิ่มมากขึ้น เช่นการต้องคอยไล่ล่าลูกบอล การคุมโซนพื้นที่ แล้วก็ต้องสร้างสรรค์เกมไปพร้อมกันในตัว โดยทวิตเตอร์แฟนบอลต่างประเทศที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หญิง ก็ได้ตั้งคำถามนี้ว่าทำไมเอริกเทนฮากถึงไม่จัดทีม โดยเล่นด้วยจุดแข็งของบรูโน่เฟร์นันเดสแต่กลับเลือกจะใช้การขึ้นเกมหลักๆทางริมเส้นและสกอตแม็กทูมิเน่คอยสอด จนถึงขั้นยอมลดคุณค่าของผู้เล่นที่สร้างสรรค์เกมเก่งๆอย่างบรูโน่เฟร์นันเดสลงไป เพื่อให้รองรับในส่วนงานที่แม็กทูมิเน่ทำไม่ได้ ก็คือเป็นการตั้งข้อสังเกตที่ก็ไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่แฟนบอลคิดกันทว่ามันก็อาจจะมีเหตุผลรองรับตรงที่เอริกเทนฮากอาจจำใจต้องทำเช่นนั้น เพื่อซื้อความแน่นอนในการคุมบอลแดนกลางจากบรูโน่มากขึ้น เพราะจะหวังแม็กโทมิเน่ก็คงไม่ได้จริงๆ ส่วนจะไปหวังกับไมนูที่เพิ่งก้าวเท้าขึ้นมาให้รับบทบาทสำคัญตรงนี้ก็คงยังไม่สนิทใจ และอาจเป็นการฆ่าเด็กในทางอ้อมมากกว่า หากว่าเกิดทำผลงานไม่ดีขึ้นมา ครึ่งหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเจอข่าวร้ายซ้ำไปอีกเมื่อลุคชอดูจะมีอาการบาดเจ็บติดจากครึ่งแรกทำให้เทนฮากต้องเปลี่ยนเอาอารอนวานบิซาก้าลงมาเล่นแทนโดยโยกดาโลไปประจำการทางซ้ายแทนชอเกมครึ่งหลังปีศาจแดงมีการเร่งจังหวะเกมของตัวเองมากขึ้นทั้งใน part เกมรุกและ part การไล่ล่า pressing บีบเข้าหาคู่แข่งเร็วซึ่งก็เป็นไปตามความจำเป็นหน้างานนะครับเพราะในขณะเดียวกันเวลานั้นเกมอีกคู่ระหว่างโคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายยังเสมอกันอยู่ซึ่งมันหมายความว่าปีศาจแดงขอแค่ประตูเดียวเพื่อชนะเสือใต้พวกเขาก็จะคุมสถานการณ์ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไปได้พูดยังไงว่ายิ่งเล่นแล้วยิ่งรู้ว่าอีกคู่เสมอมันก็มีความหวังและทำให้ต้องเร่ง tempo การเล่นของตัวเองไปด้วยนั่นเองครับทว่านาทีที่ 58 ของเกมอีกสนามก็มีสกอร์เด้งขึ้นในฝั่งของโคเปนเฮเกนทำให้สถานการณ์ real time เมื่อถึงนาทีดังกล่าวแมนยูที่เสมออยู่จะตกรอบในทันทีโดยไม่แม้แต่จะได้ไปเล่นเพย์ออฟยูโรปาลีกอีกด้วยต่อมานาที 70 เสือใต้ก็ตอกย้ำความเขี้ยวในการเล่นโดยการทำประตูขึ้นนำปีศาจแดงจากจังหวะพลาดหน้าปากประตูตัวเองที่ส่งให้โกมองหลุดทะลุลายแนวรับของปีศาจแดงเข้าไปล่อเป้าแบบสบายๆ 20 นาทีสุดท้ายกับสกอร์ตามหลัง 1 ลูกโดยที่อีกสนามก็มีผลแพ้ชนะรออยู่ทำให้เอริกเทนฮากไม่มีอะไรจะเสียจึงเลือกส่งตัวรุกดาวรุ่งอย่างเปียสตี้กับฮันนิบาลเมดบลีลงมาพร้อมกัน 2 คนแต่คำถามที่แฟนบอลเองก็สงสัยคือเขาไม่ได้เอาตัวรุกลงมาเพิ่มแล้วลดจำนวนตัวรับหากแต่เป็นการเปลี่ยนตัวรุก 2 คนอย่างกานาโชและอันโตนี่ออกไปซึ่งมันก็คือการเปลี่ยนตามตำแหน่งนั่นแหละครับจนเข้าช่วง 10 นาทีสุดท้ายจึงปรับตำแหน่งสุดท้ายด้วยการเอาคอบบี้ไมนูลงมาแทนลาเฟลวาลานแล้วก็ drop อัมราบัตลงไปยืนเป็นเซนเตอร์แทนแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วกับเกมหลังจากนั้นก่อนจะจบเกมไปด้วยการที่ปีศาจแดงแพ้กับเสือใต้ด้วยสกอร์ 0-1 พร้อมจบเส้นทางสายแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023-24 ด้วยผลงานลงเล่น 6 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ 12 เสีย 15 ประตูเป็นอันดับบ๊วยของกลุ่มนอกจากนั้นยังสร้างสถิติใหม่ด้วยการเป็นทีมตัวแทนจากอังกฤษทีมแรกที่เสียประตูในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกมาถึง 15 ประตูอีกทั้งตลอดทั้งเกมกับบาเยิร์นมิวนิกยังถือว่ามีจุดน่าสนใจอีกอย่างคือการสะท้อนความย่ำแย่การเข้าทำพื้นที่สุดท้ายสำหรับทีมของเอริกเทนฮากนั่นคือตัวเลขการยิงตรงกรอบแค่เพียงครั้งเดียวซึ่งสำหรับเกมที่ถูกกาดอกจันกำกับตัวโตว่าคุณมีโจทย์เดียวคือต้องชนะเท่านั้นนี่คือตัวเลขที่ดูยังไงก็ไม่สอดคล้องกับความคาดหวังจริงๆนะครับแต่ครั้นจะบอกว่าเกมนี้ลูกทีมของเอริกเทนฮากไม่ได้แสดงความทุ่มเทออกมาก็คงไม่ถูกต้องนักเพราะข้อเท็จจริงที่ถูกกว่านั่นคือพวกเขาเต็มที่แล้วครับแต่เต็มที่ของพวกเขามันมี limit ได้แค่เท่านี้ซึ่งไม่ว่าจะมองมิติไหนมันก็ไม่เพียงพอและไม่คู่ควรกับการได้วีซ่าไปต่อในรอบน็อกเอาท์และว่ากันตรงไปตรงมามากกว่านั้นแม้แต่ยูโรปาลีกพวกเขาก็ไม่คู่ควรด้วยซ้ำเพราะต้องอย่าลืมนะครับว่าเกมกับบาเยิร์นมิวนิกที่เพิ่งจบลงไปลูกทีมของเอริกเทนฮากเจอกับคู่ต่อสู้ที่สถานะลอยลมไม่ได้มีผลได้เสียอะไรและเล่นแบบสบายๆไม่ได้เร่งเร้าความกดดันหนักหน่วงอะไรใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้แต่น้อยเป็นแต่เพียงการเล่นไปตามจังหวะแต่ก็ยังบุกมาชนะปีศาจแดงได้แบบสบายๆการตกรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกว่าแย่แล้วแต่นรกของจริงยังมีรออยู่อีกหลังจากนี้นั่นคือเกมแดงเดือดที่ปกติก็สู้ลูกทีมของเยเกนคล็อปยากอยู่แล้วแต่คราวนี้เทนฮากยังเจอปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มใหม่เข้าอีก2รายนั่นคือแม็กไกวกับลุคชอเมื่อไปบวกกับกลุ่มที่ยังคงรักษาตัวอยู่เดิมก็จะเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไม่ได้ใช้งานผู้เล่นมากถึง7คนนั่นคือลุคชอแฮร์รี่แม็กไกวคาเซมิโลคริสเตียนเอริกเซนเมสันเมาท์มาคาแรชฟอร์ดและอองโตนี่มาซิยาลบวกกับบรูโน่เฟร์นันเดสที่ติดโทษแบนลงไม่ได้แน่ๆเป็น8คนนั่นแหละครับขึ้นปีใหม่ 2024 ก็น่าจะดีถ้าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทำบุญขึ้นสโมสรใหม่เหมือนอย่างพิธีขึ้นบ้านใหม่เป็นสิริมงคลเสียบ้าง หลังจบเกมกับเสือใต้พอสโคขาประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกมนี้ไม่ต่างอะไรกับการนั่งดูทีมด้วยความสิ้นหวังจนน่ากลัวเพราะตลอดทั้งเกมยูไนเต็ดแทบไม่ได้สร้างอันตรายอะไรจนสามารถเรียกว่าภัยคุกคามเข้าหาฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกได้เลยอีกทั้งยังพูดในส่วนของการที่บาเยิร์นมิวนิกไม่ได้เร่งเร้าเกมอะไรมากมายแต่ก็เก็บงานปีศาจแดงได้ง่ายๆด้วยว่าคุณพอจะนึกภาพออกใช่ไหมว่าบาเยิร์นมิวนิกยังมีเกียร์การเล่นเพิ่มความเข้มข้นอีกตั้ง 3-4 เกียร์คือถ้าพวกเขาต้องการจะทำประตูเพิ่มพวกเขาก็สามารถทำได้นั่นแหละสอดรับกับที่ปีเตอร์ชไมเคิลพูดสั้นๆว่าตลอดการนั่งดูเกมผมไม่มีความรู้สึกสักนิดว่ายูไนเต็ดจะทำประตูได้นั่นแหละนิยามทั้งหมดส่วนเอริกเทนฮากชายผู้ที่ไม่อาจเบือนหน้าหนีความรับผิดชอบนี้ได้พ้นได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเราก่อความผิดพลาดส่วนบุคคลบางอย่างจากผู้เล่นบางส่วนซึ่งที่สุดแล้วมันเรียกว่าเรายังดีไม่พอกันเองผมคิดว่าเกมนี้เราเล่นกันได้ดีเราไม่ควรจะแพ้แต่เราก็แพ้ในเกมนี้ต่อเมื่อถูกถามถึงว่าเสียดายเกมอื่นๆที่มักออกนำคู่แข่งแต่ปิดเกมลงไม่ได้บ้างหรือไม่นั้นเราต้องการความสม่ำเสมอมากขึ้นและหน้าที่ของผมคือการปรับปรุงแก้ไขทีมผมต้องนำทางพวกเขาและผู้เล่นเองก็ต้องมีความรับผิดชอบกันมากขึ้นนักข่าวยังเล่นประเด็นเรื่องขุมกำลังเชิงลึกที่เกมนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อถึงสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจแก้เกมเอริกเทนฮากดูจะไม่สามารถทำอะไรได้มากเพราะคุณภาพตัวสำรองไม่ได้ทัดเทียมเพียบพร้อมมากนักเอริกเทนฮากได้กล่าวว่ามันชัดเจนมากถือเป็นคำชมที่ยิ่งใหญ่สำหรับการเจอทีมเก่งๆอย่างบาเยิร์นมิวนิกวันนี้เราต้องการพลังงานจากม้านั่งสำรองแต่เห็นชัดว่าทางเลือกของเราโดยเฉพาะแผนกกองหน้านั้นมีจำกัดจริงๆเราทำได้ดีในเกมรับและ part การ pressing เราเอาบอลกลับมาครองได้เยอะโดยเฉพาะในครึ่งเวลาหลังแต่เราไม่ได้ทำกำไรจากสิ่งที่เราทุ่มเทลงไปคืนกลับมามากพอเราต้องเรียนรู้มันหลายเกมเราเล่นด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมผู้เล่นทุ่มเททั้งหมดแล้วเราได้เห็นสปิริตทีมและผมอยากชื่นชมกับแนวทางการทำงานหนักของลูกทีมที่สามัคคีกันสู้กับบาเยิร์นได้เป็นอย่างดีฮอยลุนเองก็ทำได้ตั้ง5ประตูนั่นมันผลงานที่ดีนะคุณต้องนำสิ่งนั้นกลับไปเวลาเล่นในเกมลีกเพราะที่สุดแล้วเรายังปรารถนากลับมาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้อีกในอนาคตตอนเรื่องที่ประเด็นแม็คไกวร์กับชอบาดเจ็บเทนฮากบอกว่าก็ต้องรอผลตรวจให้ชัวร์อย่างน้อย 24 ชั่วโมงจึงจะวินิจฉัยและประเมินความหนักเบากันได้ที่สุดก็ตกรอบแบ่งกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตรงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีใครผิดหวังมากพอแรกเริ่มก็คงไม่ได้ตั้งความหวังไว้มากอยู่แล้วเสียดายให้พอครับแล้วทำใจให้เข้มแข็งกลับมาใหม่ไม่ใช่อะไรหรอกครับที่ต้องบอกว่าให้รีบกลับมาทำใจให้เข้มแข็งใหม่ก็เพราะจากนี้แอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลรอต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นั่นเองแหละครับ